ยัง พร้อม
หนูกินไม่หมดปากหนูยังไม่พร้อมเลย
อุ้ยตื่น เต้นมาสิ อุ้ยตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้นพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
อุ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นนะเราจะมาเรียนวิชาอะไรกันคะลูก ไหนใครรู้บ้างขึ้น
อยากกินภาษาไทย
ใช่
วิชาภาษาไทยเล่มนี้เลยนะคะลูกอ่ะเสร็จแล้วทำไมคะเด็กๆเปิดหนังสือนะคะเรามาระบายสีแล้วนะคะลูกเล่มนี้นะคะ เขาจะเป็นเล่มพัฒนาใช่ไหมคะเราก็จะเริ่มจากการระบายสีก่อนอ่ะ เอาไปให้คุณ ไม่ลูกค่ะ เราจะเริ่มจากการระบายสีโดยทำไมคะใช้กล้ามเนื้ออะไรเอ่ยกล้ามเนื้อตรงไหนเนี่ยเราใช้ดินสอ
นิ้ว
ใช้อะไรจับ
อืม
ใช้มือจับดินสอเราจะ
นั่งดิ
ใช้กล้ามเนื้อนิ้วมือโดยการระบายสีนะคะลูกโอเคไหมคะเวลาเด็กๆเขียนหนังสือเด็กๆจะได้ไม่ทำไมคะลูก ไม่ นิ้ว
ไม่ เมื่อยนิ้วไม่บอกคุณ
ใช้มือเยอะๆใช้
ไม่เมื่อยนิ้วค่ะ
ระบายสีเยอะๆนะคะ อ่ะเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆเปิดหนังสือเลยค่ะ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ยหน้าที่6กับหน้าที่7นะคะวันนี้ระบาย2หน้าเหมือนเดิมเลยนะคะลูกเพราะว่า
หน้าที่6กันลูก
ระบายสีรายละเอียดก็ไม่เยอะใช่ไหมคะลูกอ่ะเด็กๆดูสิคะมีรูปอะไร
เรือบ่เรือบ่
เรือ หมา เอาไปดู
รูปเรือ
ภาษาอังกฤษหมาอะไรลูก
หมาคืออะไร
เรือ
ตัวอะไรหมาตัวอะไร
โอ้
ภาษาอังกฤษตัวอะไร
เก่งมากขอบคุณหน่อย
นะตัวอะไร
ให้เราก็จะเรียนกับ teacher อีกเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆต้องตั้งใจเรียนเด็กๆใช้คำศัพท์เยอะๆโอเคไหมคะ อ่ะ เด็กเปิดแล้วเขา
เปิดปากยัง
ลูก ลากเส้นต่อจุดใช่ไหมคะลูก ลากเส้นต่อจุดลากเส้น เรือให้สมบูรณ์เลยนะคะลูก ผมตามหาปากกาก่อน อ่ะลากเรือให้สมบูรณ์เลยค่ะตอนนี้เรือทำไมคะลูกมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด เส้นไม่ครบใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากเส้นเลยค่ะลูก เราทำเรือให้สมบูรณ์ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาระบายสี ครูน้ำตาลจะลากกับสีแดงให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆจะได้เห็นชัดนะคะแต่จริงๆแล้วเด็กๆต้องลากเส้นกับอะไรคะลูก ลากกับดินสอนะคะ เราลากเส้นต่อจุดเลยจุดที่1ไปยาวจุดที่2 3 4 5 6แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วต่อไป ตรงเรือนะคะลูก ค่อยๆลากนะคะ อีกหน้าหนึ่งก็เหมือนกันใช่ไหมคะสุนัขเด็กๆก็ลากเส้นเหมือนกันเลยค่ะลูกแล้วค่อยระบายสีนะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยนะคะลูก ลากเส้นต่อจุดแบบนี้เลยและเด็กๆก็ระบายสีนะคะลูก เด็กๆในห้องเรียนดูสิคะลูกเรือเขามีรายละเอียดอะไรบ้างคะมีตัวเรือ และทำไมคะมีห้องคนขับเรือใช่ไหมคะมีหน้าต่าง มีหน้าต่างและมีอะไรคะมี ปล่องควันด้านบนที่เวลา เรือเขาเดินเครื่องมันก็จะมีควันออกมาใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นเวลาระบายสีตัวเรือก็ต้องเป็นหนึ่งสีหนึ่งใช่ไหมคะลูก แล้วห้องคนขับเครื่องเรือ ที่เขาเรียกว่าอะไรคะลูก เขาเรียกว่าอะไรคะ กัปตันเรือใช่ไหมคะลูกก็ต้องเป็นอีกหนึ่งสีใช่ไหมคะหน้าต่างก็เป็นอีกหนึ่งสีใช่ไหมคะลูก แล้วปล่องควันเด็กๆจะเอาให้เป็นสีเหมือนตัวเรือก็ได้หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้ใช่ไหมคะแล้วควันต้องเป็นสีอะไรคะลูก สีดำหรือไม่ก็สีเทาๆใช่ไหมคะลูกใช่ไหมคะสีน้ำตาลก็ได้ใช่ไหมคะ พี่ปั๊มระบายสวยๆเด็กๆระบายสีเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูไปดูเพื่อนๆที่ห้องนะคะลูก เพื่อนๆที่บ้านเสร็จหรือยังคะลูก เสร็จไหมคะ ฮิปเตอร์เสร็จหรือยังครับ คิดถึงฮิปเตอร์จังเลย คิดถึงฮิปเตอร์จังเลย โอ้สวยมากเลยครับ สวยมากเลย น้องยูมิก็เสร็จแล้ว เรือน้องยูมีสีเก๋ไก่มากเลยค่ะลูก สีน่ารักมากเลย ครับ
สีแครอทค่ะเรือสีแครอทค่ะบอกครูดิ เรือสีแครอทค่ะ
มีสีแครอท
<laughs>
เอาสีอะไรดีเนี่ย
นิวตันหนูลืมระบายนี่ลูก คนห้องเครื่องคนขับลูก ห้องเครื่องกัปตันลูก ทำไมไม่ไอ้นี่เพื่อนคะทำไมไม่นั่ง ไม่เอาไปนั่งทำไมนั่งสิเราเป็นคนเพื่อนอะ เราระบายน้ำทะเล ไหนนี่เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนที่บ้านโชว์เพื่อนๆที่ห้องดูหน่อยสิ ใครเสร็จแล้วโชว์ให้เพื่อนๆที่ห้องดูหน่อย นี่ดูของยิปเตอร์นี่ยิปเตอร์เสร็จแล้วนะ สวยไหมลูกสวยไหมคะ
สวย
สวยแล้วลองกลับไปมองของตัวเองของตัวเองสวยไหมคะ
อืม
ดูของหนูจบคุณน้ำตาล
สวยเหมือนกันใช่ไหมคะ
สวยเหมือนกันสวยเหมือนกันละ
สวยเหมือนกันเลยค่ะสวยของน้องมินตันสวยค่ะ
สวยสวยสวยแล้วสวยแล้วโอ้ บีบบีบบีบโอ้
สวยนะคะ
บีบบีบ
คิดถึงคุณนายเหมือนกันเลย
สวยสวยสวยเดี๋ยวเป็นหน้านี้มั่งหน้านี้เดี๋ยวหน้านี้สวยแล้วใช่ไหมลูกหน้านี้มั่ง หน้านี้หมาบ๊อกบ๊อก
นะอย่าลืมระบายสุนัขนะ
สุนัขแบบ ระบายสุนัขอีก นี่สุนัขก็ระบายสุนัขก็สีอะไรเอ่ยน้องมิ้นสุนัขระบายเราสีอะไร
ดำ
สีดำเหรอ
เพราะว่าหนูอยาก
สีอะไรสีอะไรหนูสีอะไร สีส้มไหม
ขอเอาสีน้ำตาลหน่อย
สีน้ำตาลสีน้ำตาล นี่สีน้ำตาลไปแล้ว
ไม่เอาน้ำตาลอันนี้
น่ะไหนนู่นน่ะ
เอาน้ำตาลอันนี้
ไหน ทาตั้งใจทาเร็วๆ สี
เสร็จหรือยังครับนี่
ทาก่อน
เรานั่งเหม่ออยู่
สีน้ำตาล ทาต้องให้หมดเลยลูกทาหมดเลย ถ้าไม่ทาโน่นแหว่งนี่แหว่งยังไงล่ะ ทาก็ไล่มาให้หมดเลยเนี่ยไล่ให้หมดจุดเลย
สีอะไร
เอาเป็นดอกดำๆก็ได้ สีน้ำตาลดอกดำก็ได้ จะได้สวยๆ
ไป
อีตรงวงกลมไม่ต้องทาสิจะมีทาสี
แล้วส่งเลย แล้ว
ทาทำไม เอาทาไปทาไปเร็ว ทาให้ดีเดี๋ยวอมมากรอบนะ
แล้ว
ยายบอกว่าให้จับสั้นๆหน่อย ถ้าจับยาวแล้วมันก็จะทาแล้วกะไม่ถูกว่าเราจะทาไปตรงไหนได้ ก็เลยลื่น
อะไรเลย ไปเลยค่ะ
เน้น
เต็มมี่เขียนให้เสร็จก่อนค่ะลูก มา say hi เพื่อนๆเหรอคะ มาเร็ว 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 มาเร็วนี่มาเร็ว มาเร็ว มาโชว์เพื่อนหน่อยเร็วนี่
อยู่ว่า
เนี่ยเพื่อนก็เสร็จแล้ว
คุณครูหนูเสร็จแล้ว
เออวัดเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ย
เพื่อนทำไมอยู่ว่า
สวัสดีเพื่อนๆกันเลย
น้องลิ้นเนี่ยได้หน่อยเดียวเองมัวอึมัวงี่เง่าอยู่
มีนี่ด้วย
ให้ออกนอกกรอบนะ
ใครน่ะ
เพื่อนเพื่อนใส่ชุดจีนอ่ะชื่ออะไรนิวเยีย
เสร็จแล้วสวยจังเลย
คุณครูไม่มองหนูเลย
อันไหนของนิวเยีย อันไหนของนิวเยีย
คุณครูหนูเสร็จแล้ว
คนนี้สายป่องอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ของน้องเคลลี่
เสร็จแล้ว
น้องยูมิก็เสร็จแล้วเขาเสร็จกันหมด
เพื่อนทำไมอยู่เพื่อนทำไมอยู่เพื่อนทำไมอยู่
อ่ะระบายเลยค่ะ
คุณก็ไม่ดูเองแล้ว
โอเค
คุณครู
ระบายสุนัขใช่ค่ะไปเลยค่ะ ไประบายสุนัขก่อนค่ะลูก ฮะ รีบไปทำก่อน
อยากกดไมค์อยู่พูดด้วย
น่า มีอะไรนะคะ
พี่ชี้ให้เพื่อนๆดูอ่ะพี่ชี้มาเร็ว ชี้ถือ พี่ชี้ถือเองครับ เพื่อนๆดู
นี่เท้าสุนัขไม่ใช่เลยเนาะ
ครับเอ๊ะ ผมชื่อน้องชี้ค่ะ
เอาทาไป
ผมชื่อน้องชี้ครับ
น้องชิปก็สวย
เพื่อนๆรีบมาโรงเรียนกันนะคะ บอกสิบอกเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาโรงเรียนกัน
เพื่อนมาโรงเรียนเก่ง
เพื่อนๆมาโรงเรียนจะได้เก่งๆน้องชี้บอก เสร็จหรือยังคะลูก
ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูน้ำตาลจะปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ลูกโอเคไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆระบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูก่อนดิ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีที่สวยสิ
บ๊ายบาย
บ๊าย
สวัสดี
สวัสดีที่สวยน้องเน้น
บาย
บ๊ายบายบายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เริ่ม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายครูยัง บ๊ายบายคุณตาลยัง
ได้
บ๊ายบาย